ทุกคนผมซวยแล้วว่ะ
ไม่อยากจะบอกว่าผมนั้นได้ฆาตกรแล้ว
ใช่ครับ
ทำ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 
ไปโดดแล้วตอบโอเคครับ
ทำทำ ทำ คนที่ใส่บนหัวครับผม
เขาเล่นไงแล้วพ่อบ้านเลย
อ๋อโอเคครับเฮ้ย ทุกคนซวยแล้วว่ะตรงนั้นมันมีกล้องนะ ใครดูกล้อง
ผมครับเห็นสีเขียวเข้มนะครับคุณพ่อบ้านใช่ไหมครับ
ไม่เมื่อกี้เปิดประตูอยู่ครับผมมาเปิดประตูอยู่กับสีคุณไอซ์แล้วก็มาเจอศพเลยครับ
โอ้ยหลอกยานปวดหัว
โอ้โห
ที่เดิมเลยครับ
ไม่อยากจะบอกว่าผมนั้นได้ฆาตกรแล้ว
คนคนนั้นคือ
ใช่
ใช่ครับ
ทำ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 
ไปโดดแล้วตอบโอเคครับ
ทำทำ ทำคนที่ใส่ถุงบนหัวครับผม
ยังไง
นอน
พอมาจากเซติเมนต์ใช่ไหมเหลืองก็เดินตามผมทันทีเปลี่ยนทิศเลย
ไม่ไม่ไม่ พี่ไม่ได้เข้า พี่ไม่ได้เข้าไปห้องจรวดนะเมื่อกี้พี่เดินตรงไปเลยนะ
ไม่ครับแล้วนนท์ทำไมต้องเดินสวนพี่ออกไปข้างนอกอ่ะ
ไม่นนเห็นปุ่ม
อ่า
report แต่นนไม่รู้ศพอยู่ตรงไหนนนก็เลย
อ่าเหรอ
อ้าว
ถามพี่ว่าศพอยู่ตรงไหน
เอ้าไม่เห็นถามเลยนะ
แต่ผมพูฟให้สีแดงได้เพราะตอนที่ศพขึ้นน่ะ สีแดงอยู่กับผมแค่นั้นเอง
ว่าสีแดงไม่ใช่ละตัดไปเลยครับ
สีแดงกับ
เพราะว่า
เพราะว่า
ผมตัดได้เลยครับมัน
ไฟน้ำเลยพี่
double kill เอางี้โหวตสีเหลืองก่อนแล้วโหวตนนท์เอาไหม
ผมนะนั่นคือมันเป็นสิ่งที่
โอ้สีเหลืองโอ้ได้
นนท์ยอมไหม
โอเคครับ
ได้ได้พี่ได้พี่ได้
อันแน่ ไอ้นนท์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  ไอ้นนท์ นั่นแน่ อันแน่เก้าเฮ้ยโอ้โหเอา เนี่ยสีขาวเราไม่ดูคลิปอะเราไม่ดูคลิปอะสีขาว คือเราต้องเล่นไฟก่อนต้องเล่นไฟก่อนอย่าเพิ่งรีบแก้
อ๋อใช่
<laughs>
ไม่แต่ไม่อยากโหวตนนท์นะเพราะว่าเวฟแรกที่มีคนตายอ่ะนนท์อยู่กับสีขาวอ่ะ
อัลฟโลว่าไงเดี๋ยวให้อัลฟโลพูดเพราะว่าอัลฟโลเป็นคนเจอศพใช่ครับ
โอ้ผมออกมาได้นะพี่เพราะทำตามสัญญาครับ
เออผมแต่ว่าผมสงสัยอยู่สองคนเนี้ยหลังจากนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าปุ๊บเราสามคนแล้วก็เหลือแค่สีขาวกับสีเขียวอ่อนใช่ไหม
ไอ้ยะอย่างโหด
ไม่แต่ถ้าพ่อ
ครับ
ไม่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 
บ้านกับสีแดงพูกันเองล่ะ
ไม่ผมกับสีแดงพูบกันไม่ได้อยู่แล้วไม่งั้นจะฆ่าตอนไหนล่ะอยู่ด้วยกัน
ผม พี่ฟ้าฟังผมนะพี่ผมจะเล่าในอธิบายพี่พ่อ
<laughs> แต่ตาย
อ่าว่าไงครับ
บ้านพยายามจะเอาผมออกให้ได้ถ้าพี่พ่อบ้านเป็นและพี่พ่อบ้านโกหกว่าสมมาไล่เรียกกันแต่จริงๆไม่ได้ไล่เลี่ย
ถูกครับ
แต่ถ้าผมตายผมฝาก
น่าจะไล่เลี่ยนะ
ไปก่อน
พี่ พ่อบ้านไว้ด้วยนะ
อ้าวไม่ตายอีกอ้าวชิบหาย
เอ้า
เฮ้ย
มันไม่น่า double kill แล้วนะ
สวยแล้วว่ะโอ้โหคนอื่นรู้มากกว่าทุกคน คนอื่นเขารู้มากกว่าโอ้ยไอ้นนท์มันโหดเว้ย ยังไงต้องฆ่าไอ้นนท์อยู่แล้วทุกคน ไอ้นนท์ไอ้นนท์เหรอ ค่อยๆค่อยๆเล่นทุกคนค่อยๆเล่น โอ้โหศพอยู่ตรงไหนถามจริง
อยู่ในแอดมินตรงที่มันมีตู้หนังสืออะที่แอบพ่อบ้าน
โอ้โห คือผมกับ FBI อ่ะ FBI เดินเข้ามาปุ๊บชีพจรดับพอดีเพราะฉะนั้นผมพูฟให้ FBI ได้ไม่ได้ฆ่าแล้วผมก็เดินหาศพจนถึงตอนเนี้ยเป็นนาทีอ่ะ
ใครดูกล้องอ่ะ
เขาดูกล้อง
แต่กล้องมันไม่
<laughs> โคตรเนียนอ่ะโคตรเนียน
ตอนนั้นเห็นพ่อบ้านกับ FBI สวนกันพอดีอ่ะน่าจะจังหวะนั้นนะที่ตายอ่ะ
คือพอชีพจรอ่ะมีคนตายเสร็จปุ๊บนะผมไปดูไอแอดมินอ่ะ เห็นมีขวาบนอยู่คนหนึ่งก็นึกว่ามีคนตายผมเดินไปเจอสีแดง
พ่อบ้านสวนกับ FBI กี่ครั้งอ่ะ
ครั้งเดียวนะตอนนั้นนะตอนที่ตอนตายเลยครับแล้วว่า
ก็สีแดงนั่นแหละ
ว่าไม่ทันละ โอเคสีขาวห้ามฆ่าสีแดงห้ามฆ่า FBI ผมพูดไปแล้ว จบละค่อยๆฆ่าทีละคนทุกคน ผมรู้ว่าเดี๋ยวจะมีคนกดปุ่ม emergency
โอเคคือ ตอนนั้นมันไฟดับแล้วสีขาวมาแก้ไฟกับสีฟ้าแล้วก็แยกกันสีขาวไปดูกล้องพอกดกล้องปุ๊บอะก็เห็นช็อตที่พ่อบ้านกับ FBI อะสวนกันตรงหน้าแอดมินพอดีคือถ้าบอกว่าสวนกันครั้งเดียวจริงๆอะมันก็น่าจะเป็นช็อตนั้นซึ่งสีฟ้าไม่น่าจะวิ่งไปฆ่าได้ทัน
สีแดงขึ้นไปหลบอยู่ reactor ด้านขวาครับเป็นไปได้ยากที่ลงไปฆ่าข้างล่างขนาดนั้น
สีแดงก็มีสิทธิ์
นี่แหละครับหน้าของสีแดงมีสิทธิ์ยังไง
แต่สีแดงมีสิทธิ์ตรงที่ว่า
สีแดง
ไอ้ขวาบนน่ะ
อยู่
เดินไปแล้วเจอสีแดงอยู่ขวาบนไงมีท่อแต่ว่าที่ผมพูดไปเขาตอน double kill อ่ะเขาไม่ใช่เว้ย
ผมสงสัยสีขาวกับสีเขียวอ่อนมาอยู่แล้วไงที่ผมเดินตามสองคนเนี้ยตอนแรกพยายามให้เขาฆ่าผมเพราะว่าผมก็ขี้เกียจคิดแล้วอะไรประมาณนี้แต่เขาไม่ยอมฆ่าผมมาดิ
ฆ่าไม่ได้ไม่มีมีด
จริงเปล่า
เดี๋ยว skip ก่อนได้ 1-5 มันเล่นยากโอ้โหสวยแล้วว่ะต้องฆ่าสีฟ้าแล้วก็สีขาวเท่านั้นว่ะทุกคนไม่ได้ละ ยากมากว่ะเขาสงสัยผมแล้วอ่ะ โอ้โหชีพจรคู่อีกบ้าเลย มีชีพจรคู่อีกไม่ได้ว่ะทุกคน สวย
คืองี้ผมมีข้อมูลคือสีขาวกับผมเนี่ยยืนดูชีพจรอยู่ด้วยกัน
คุณบิวรู้แล้วอะ
ครับ
แล้วพอไฟดับต่างคนต่างหนีแต่ผมวนกลับมาดูอีกรอบก็ไปแล้วประมาณไม่เกิน5 ถึง 6 วิสีแดงผมดูชีพจรตั้งแต่แรกเลยฮะไม่ได้
มีข้อมูลนิดนึงสีแดงอ่ะผมเห็นเมื่อกี้เราผมกดเกิดกล้องเอาปุ๊บไปเห็นสีแดงอยู่ชีพจรจริงๆแต่ว่า พอมีคนตายทำไมไม่หาศพอ่ะยืนนิ่งอ่ะไม่รู้อ่ะ
แต่หนูรู้แล้วว่าเป็นพ่อบ้านแน่นอนเพราะพ่อออกมาจากทาง storage เดินตรงมาเลยจากไทม์ไลน์
ไม่
ก่อนเปิด
มาจากทางขวา
เฮ้ย จบแล้ว
หนึ่ง step ชนะจนได้
ชอบ
ชนะแล้ว โอ้ใครอยากตายบ้างชนะเว้ย <laughs> ใครอยากตาย ใครอยากตาย
เนี่ยบอกแล้ว ใช่ บอกแล้วพ่อ
ฝากกดไลค์กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับ stream 2 ทุ่มทุกวันเลย